ค่ะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่สร้างเครือข่ายใหม่ต่อยอดเครือข่ายเดิมทันยุคดิจิทัล ที่โรงแรมทีการ์เด้นสปารีสอร์ทจังหวัดเชียงรายค่ะนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพิธีการสัมมนาโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัดโดยมีนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมในพิธีเปิดพร้อมบรรยายพิเศษถึงความสำคัญของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ทั้งเครือข่ายเดิมและกลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้มีความรู้ทักษะและความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการสื่อสารมวลชน การประชาสัมพันธ์ กฎหมายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชน สื่อมวลชน หอกระจายข่าว และเจ้าหน้าที่ภาครัฐรวม แปดสิบ คน
โอกาสนี้ค่ะนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้พูดคุยกับเครือข่ายหอกระจายข่าวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาและอุปสรรครวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปแบบคอนเทนต์ที่อยากให้กรมประชาสัมพันธ์นำเสนอในอนาคตในการพูดคุยครั้งนี้ค่ะเครือข่ายหอกระจายข่าวได้สะท้อนมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับบทบาทของสื่อชุมชนพร้อมเสนอแนวทางในการพัฒนาในการพัฒนาการผลิตคอนเทนต์ของกรมประชาสัมพันธ์ให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่มีความกระชับเข้าใจง่ายใช้ภาษาที่เป็นมิตรกับประชาชนเน้นการสื่อสารข้อเท็จจริงและสื่อสารเชิงบวกเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในชุมชนต่อไปค่ะ